ชาวเน็ตขุดคลิปตองเคยนั่งรถคู่กับนักร้องหนุ่มชื่อดังคนนี้ด้วย จากกรณีที่สังคมให้ความสนใจอย่างมากกับประเด็นของตองหรือสีกาตองกับอดีตพระกาโตะที่ต่างฝ่ายต่างออกมาเปิดใจและขอโทษถึงเรื่องที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นก็มีเรื่องราวและประเด็นอื่นๆตามมาอีกมากมายซึ่งต่อมานักร้องหนุ่มชื่อดังอย่างพลพลพลกองเสงก็ถูกพูดถึงไปด้วยเนื่องจากชาวเน็ตได้ไปขุดประวัติของตองและพบว่าเคยสนิทและร่วมงานกับดาราหลายท่านและมีคลิปร่วมงานกับพลพลด้วยล่าสุดทั้งทีมข่าวอมรินทร์ได้สอบถามข้อมูลกับพลพลซึ่งเขาก็ได้เล่าว่าไม่ได้สนิทสนมหรือรู้จักกับใบตองเป็นการส่วนตัวเพียงแต่น้องใบตองคนนี้ติดต่อมาขอสัมภาษณ์เรื่องรถเฉยๆเราก็อนุเคราะห์ให้ความร่วมมือในการถ่ายทำเป็นเพียงคลิปสั้นๆไม่ได้มีค่าใช้จ่ายและเราก็ไม่ได้สนิทเป็นการส่วนตัวด้วยเพียงแต่วันที่ถ่ายเป็นการให้ความรู้เรื่องรถยนต์เท่านั้นโดยมีคนดังเข้ามารีวิวร่วมรายการด้วยเป็นการรีวิวรถประจำครอบครัวของเจ้าพ่อเพลงฮิตพลพลพลกองเสงซึ่งได้เผยแพร่คลิปไปเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2565 อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย